สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออบกกอก เมื่อวานพ่อนิ่มไปใส่มองนะคะไปยามมาแล้วได้ไหมคะเนี่ย
มาพ่อกิน
โอ้โหสุดหมานคือเก่าพ่อป่นพ่อเจียวนะคะ
ทางลำบ่อน
ปลาหมอคางดำ อันนี้คือปลาเข็งนะคะยังไม่ตายนะพ่อ
ยัง
ไปใส่กี่หลางนี่
สอง
สองหลางบนนี่นะโอ้
มองเก่าแล้วอันใหม่ยังไม่กล้าลง
โอ้พ่นยังไม่กล้าเอาลงเอามองเก่าไปโอ้ โอ้อยู่ในนี้ก็มีนะนี่ โอ้ได้แล้วค่ะ เอฟ ซี แนวกินเช้าเมนูนะคะนี่ ปลาปลาดุกกระถือยังว่าท่านตายด้วยค่ะปลาดุกนี่ ปลาเดี๋ยวนับก่อนนะเท่าไหร่นี่ปลา เต็มมองเต็มมองอายะเลย แล้วพ่อจะเอาออกยังไงนี่ปลาปลาเค็งกะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวนะคะแล้วก็จะมีปลาช่อนหนึ่งปลาดุกหนึ่งเนาะ
ได้ครบป่า
ได้ทุกปลาเลยเนาะยังไม่มีแต่ปลาตะเพียนเนาะ
ปลาตะเพียนกันนั่นเอง
โอ้ปลาตะเพียนก็มี ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะนี่เวลาเอาออกเนี่ย
มันก็ไม่ถึงชั่วโมง
โอ้หมานนั่นนี่หมานมาก นี่จะออกแล้วปลาดุก คุณแม่ก็ตื่นขึ้นมาก็ เก็บบ้านนะคะเก็บบ้านเด็กก็จะเข้าไปในบ้านอีกที โอ้ฉลาดเนาะ ปวดป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ ปลาดุกนะคะ
ปลาลง
ปลาดุกห้วยปลาดุกบ้าน
มันตัวไม่ใหญ่
ปลาช่อน ป่นก็ได้แกงก็ได้ค่ะ เอฟ ซี หรือว่าจะปล่อยในสระเราก็ได้ ไปดู
มันยังเอานะ
อ่าอันนี้เอาตะกร้าวันนี้นะพ่อ
เออ
เดี๋ยวไปดูสามสาวก่อนว่าเป็นไง นี่ค่ะหลับสบายเลยเอาลุกแล้วถ้ามายืนนี่ลุกเลย โอ้โหยืดเส้นยืดสายกันเชียวนี่ วิธียืดเส้นยืดสาย สวัสดีจ้า พากันกินอะไรแต่เช้าเชียว หืม อืมรู้แล้วเขากินเอ เมล็ดข้าวแห้งค่ะ เอฟ ซี นี่เขาชอบมากเลยนะเป็นแบบนี้นะ นี่ดีค่ะ ดีค่ะมั่งมีท้องยุบแล้ว สะอาดสะอ้านนะคะนอนก็โอ้โหมองลงมา นอนเหยียดขาแนวเลย ป๊าด กินเถอะเนาะกินเถอะเนาะ นึกว่าหายไปไหนอยู่นี่เอง โอ้ไปกับพ่อไหมเมื่อเช้านี้ ไปทุกรอบ ยามไม่ไปไหนเลย ดูทำดูทำทุกคน เอ้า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 โอ้ย นี่นะคะ เมื่อวานก็ได้ซื้อมะนาวนะคะมา เพื่อนบอกว่ามะนาวแป้นพิจิตรนะคะ เอฟ ซี นี่ไง โอ้เป็นดอกแล้วค่ะ เพื่อนตอนนะ แกตอนแล้วก็ต้นใหญ่มากค่ะทุกคน แต่ตอนนี้คุณแม่ยังมองหาที่ปลูกยังไม่เจอ จะเอาไปตั้งไว้ตรงไหน ก็คงจะไม่เอาออกจากตะกร้านะคะ เพราะว่าให้รากมันชอนชัยไปเลย ตะกร้ามันขาดมาอะไรมันผุก็ให้มันไปเลยนะคะ นี่ซื้อมาเมื่อวานนะคะ อันนี้ ร้อยห้าสิบนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าต้น เกือบจะท่วมหัวละ ก็พอซื้อมาก นี่ เอาแบบที่กำลังเป็นดอกแล้วก็ เป็นหมากมาแล้วก็มีนะคะ นี่นะคะ ต้นที่เป็นหมากมาก็เอามาหนึ่งต้นค่ะ โอ้ยนี่ค่ะ เก็บได้เลยนะคะ เก็บทานได้เลย ซื้อปุ๊บกินปั๊บนะคะ มะนาวแป้นพิจิตรดกมากนะคะ เนี่ย นี่นี่นี่ โอ้นี่ ตอนนี้เราก็คือคิดว่าจะเอาไปวางตรงไหนดีนะคะ นี่ค่ะต้นเขา โอ้โห อันนี้ยิ่งต้นใหญ่มากค่ะ สุดคุ้มนะคะเนี่ย เมื่อวานที่ไปเจอเพื่อนขายอยู่ริมถนน ตอนขากลับ จากไปดูชุด เครื่องนอนนะคะ เมื่อวาน นี่ หมักนาวแป้นหมักนาวแป้น ตำส้มตำก็ให้ลูกมาเก็บเอาเลย เราต้องเอาไปใส่ตรงที่ฝุ่นเยอะๆนะคะ เนี่ย เดี๋ยวกำลังมองหาที่ลงอยู่ โอ้โหพ่อนิ่มเร็วมากเลย ยังไม่ทันเท่าไหร่บอกว่า เรียบร้อยแล้ว ดูดูสิ โอ้ ได้แล้วสวยมากนี่ยังไม่ตายก็มีนะคะ เอฟ ซี
สดสดอยู่นี่
เดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มเอาไปใส่ไว้ในคุพวกปลาเข็งปลาดุกเนาะ นี่ โอเค ได้เยอะเชียว เมนูมื้อเช้า
แกงใส่ หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ส้ม นี่นะคะ คุณแม่ก็ ทำความสะอาดแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นวันนี้น้องจะมาส่ง เอ่อ เตียงพร้อมที่นอนนะคะ แต่ไม่รู้ว่า ฝนจะตกไหมแต่ตกก็น่าจะไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะว่า ขาเตียงอะไรเขาก็หุ้มด้วย ถุงหมดแล้วค่ะนะคะ ที่นงที่นอน เดี๋ยวพ่อนิ่มก็จะเอาฟางให้สามสาวอ้วนจะขึ้นด้วยไหมนี่ ไป เออเดี๋ยวไปส่องหมอกให้ เอฟ ซี ดูก่อน โอ้ค่ะเดี๋ยวจะถอดนี่นะคะตรงบันไดก็นกน้อยนำโชคนะคะต้นสวยแล้ว นี่คุณนายตื่นสายนะคะมุมนี้ เดี๋ยวเราเข้าไป ขึ้นไปบนบ้านกันนะคะนี่ บนบ้านคุณแม่ก็เก็บแล้วล่ะแต่อันนี้ฝนสาดนะคะก็เลย มันถลอกหมดแล้วค่ะเขาเขาทาสีให้เรามันก็จะเป็นสี เมาๆแบบนี้แหละ เอฟ ซี เวลาฝนตกมันก็สาดเข้ามาในบ้านนะคะ นี่ เดี๋ยวมาส่องฝั่งนี้บ้างโอ้โห ดูสามสาวกันก่อน นี่แย่งกันละเนาะอร่อยมาก ถ้าได้แย่งกันนี่แซ่บหลาย ให้ฟังเบื้องต้นไปก่อน เดี๋ยวพ่อนิ่มเรียกมาให้ถอดไฟนะคะ สว่างแล้วก็ถอดไฟประหยัดไป นี่ เออเป็นระเบียบเรียบร้อยล้างใครล้างมัน โอ้ตัวสะอาดสะอ้านมากค่ะนี่ เขามีที่นอนแบบกว้างขวางแล้วค่ะนู่นเขาจะไปนอนตรงนู้นตรงนี้ก็เอาไว้ทำปุ๋ยนะคะทางเข้า แล้วก็เป็นที่ยืน กินฟางกินหญ้านะคะ นี่ค่ะโอ้โห อันนี้เราเอาขึ้นคุมเมื่อวานนะคะ กลัวมันรั่วก็เลยผ้ายาง ก็เลยเอาขึ้นไปคุมไว้แต่ทำไม่สวยนะคะเดี๋ยวทำใหม่ เพราะว่ารีบฝนมันแรงก็เลยรีบหน่อย เดี๋ยวค่อยเอาลงเอาแบบบางๆอันนี้เป็นแข็งๆค่ะมันเลย ไม่เข้ากันเลยแล้วก็สั้นด้วย นี่นะคะคุณแม่ก็เก็บเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวว่าเราจะหันไปทางไหนนั่นเองนะคะถ้าหันไปทาง หน้าต่างสามบานก็จะเป็นทิศตะวันออกนะคะแต่ถ้าหันมาฝั่งทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นทิศเหนือค่ะ แต่ถ้าหันมาทางนี้ก็เหมาะอยู่ค่ะเพราะว่าปลั๊กไฟมันก็อยู่ตรงนั้นเนาะ นั่นค่ะปลั๊กไฟก็อยู่ตรงทางประตูเนาะ นี่ ที่มีประตูไว้ก็เพราะไว้ทำห้องน้ำนะคะ ชั้นบนนั่นเอง นี่นะคะปลั๊กไฟ อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟนะคะนี่ หลอดไฟใหญ่นี่เราเอามาเสริมนะคะเพื่อนก็จะมี หลอดไอเขาเรียกว่า อะไรนะนี่ อันนี้เป็นหลอดที่มากับบ้านไอ้ ไม่ใช่ค่ะอันนี้นี่นะคะ ที่มากับบ้านก็จะเป็น สี่หลอดหกหลอดทางหัวติทางหัวนู้นนะคะก็จะปิดอันนี้ค่ะ เอฟ ซี อันนี้อันนี้เขาเราเอามาเสริมเอา นี่ ดะดวงนี้นะคะเราเสริมเอา แล้วก็จะมีตรงหัวนะคะตรงนู้นอีกสองถ้าเราอยากไม่อยากเปิดเยอะนะคะก็ มาเปิดตรงมุมนี้นะคะนี่ไง เราเปิดได้เลย นี่นะคะสองหลอดเลย ใกล้ๆก็จะสว่างไปนะคะเดี๋ยวก็ค่อยจัดเก็บเข้าที่เข้าทางเดี๋ยวให้เพื่อนมาส่งก่อน นี่นะคะอันนี้เป็นทางด้านหลังเดี๋ยวคุณแม่ก็จะปิดไว้ก่อน ถ้าเพื่อนมาก็เปิดเอาก็ได้ค่ะนะคะ อุปกรณ์พ่อนิ่มก็อยู่ในนี้แหละอยู่ในลังด้วยนะคะอุปกรณ์การช่างนะคะ เดี๋ยวก็เข้าระบบระเบียบเก็บไว้นะคะ เพื่อนเอาไว้ในลังด้วย อันนี้ของที่ผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนส่งมาก็เอาไว้ในลังไว้ก่อนเพราะว่าเรายังไม่มีที่เก็บนะคะ เดี๋ยวก็มีตู้อะไรที่ใส่ได้ก็ใส่ให้เป็นระบบระเบียบกันไปนะคะนี่ โอ้โหหมอกสวยเชียว ไม่รู้มาจากไหนเมื่อกี้นี้ยังไม่เห็นมีหมอกนะคะแต่ว่ามาแล้ว นี่ ว้าว นี่ ก็คงจะประมาณนี้แหละนะคะในเช้านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ